ดีครับ วันนี้มาอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ อันนี้ Honda Brio นะมาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ตรวจสอบ อัดรั่วตามจุดต่างๆนะ แผงไม่รั่วนะครับ คอมแอร์ไม่รั่วนะฮะ แต่ที่รั่วคือดูกันครับ มาดูกันนะครับว่ารั่วตรงไหนนะครับ นี่นะครับคอยล์เย็นนะครับผม Honda Brio คันนี้ ตรวจสอบตรวจเช็คนะฮะเจอ ตู้แอร์รั่วนะครับทำให้แอร์ไม่เย็นนะน้ำยาไม่มีในระบบนะครับ นะคันนี้เวลาถอดรื้อต้องถอด blower แอร์ออกมาก่อนนะครับ ยกออกมานะก็จะเจอตู้แอร์นะครับ อยู่ตรงฝั่ง คนนั่งนะครับ ตัวนี้เราต้องถอดคอนโซลออกนะ อ่าไม่ใช่คอนโซลนะครับ ถอดเก๊ะนะครับผม ถอดเก๊ะออกนะมานะแล้วก็ถอด blower แอร์ออกนะครับ แล้วก็ตู้แอร์อยู่ด้านในนะ สำหรับงานแอร์จะเป็นงานที่ง่ายนะไม่ยากนะครับผม ทำง่ายๆซ่อมง่ายๆนะครับ แก้ไขได้ง่ายนะครับ สำหรับคันนี้เราแจ้งลูกค้าเปลี่ยน เฉพาะตู้แอร์นะครับผมเพราะว่า บล็อกวาล์วนะยังใช้งานได้ดีนะครับ หลังจากเราเปลี่ยนอะไรนะจะมาลองทดสอบความเย็นกันนะครับ ว่าแอร์คันนี้จะเย็นขนาดไหนนะครับผมมาดูสภาพนะทำไมถึงรั่วนะครับ คันนี้นะขาดการดูแลบำรุงรักษานะครับเอออย่างน้อยนะต้องล้าง ตู้แอร์นะ ทุกหนึ่งปีนะครับ เห็นไหมครับ มันมีคราบความสกปรกนะครับ นี่นะเกาะนานนะเกาะติดนาน นะ ก็จะเกิดขี้เกลือนะพอเกิดขี้เกลือก็จะเกิดการกัดกร่อนนะ กัดกร่อนทำให้มีเนียมผุนะ อันนี้ของใหม่นะครับ ของใหม่ตัวนี้มีรับประกันให้นะครับผม แอร์เย็นฉ่ำเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะครับ ประกอบกลับเข้าไป เรารับประกันก็จะเขียน mark วันที่ไว้ตรงนี้นะครับผม ยี่สิบเดือนห้าหกสี่นะครับ รับประกันสามเดือน O-ring นี่เปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะ O-ring นะ O-ring ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะ อ้าวหลังจากเราใส่ หางหนูหรือเซ็นเซอร์อุณหภูมิเสร็จนะครับ เออชโลมด้วย น้ำมันนะที่ O-ring นะครับ เรา จะนำตู้แอร์ใส่เข้าไปก่อนนะครับ อ่านำตู้แอร์ใส่เข้าไปก่อนดันเข้าไปให้สุดนะครับ ป้าบ โอเคได้ตำแหน่งแล้วนะ ใกล้ๆนะเอาได้ตำแหน่งนะให้เรา นำบล็อกวาล์วเข้ามาใส่นะครับ ครับ ตามด้วย น็อตยึดวาล์วนะ ตัวนี้เป็นน็อตหกเหลี่ยม เบอร์สี่นะครับผม ขันให้แน่นเลยนะ ขันเข้าไปให้แน่นเลยครับ เดี๋ยวพอใส่ใกล้เสร็จเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่าประกอบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตำแหน่งของคอยล์เย็นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะปิดฝานะครับ อ่า สังเกตว่า ข้อต่อ คอยล์เย็นนะ อ่าจะยื่นออกมาด้านนอกนะสังเกตนะว่า จะมีข้อต่อด้านนอกนะตัวนี้จะเป็นสายใหญ่กับสายเล็กใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มีน็อตหกเหลี่ยมยึดอีกทีนึงนะจากที่เราใส่ท่อ อ่าน้ำยา ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะเราก็จะทำการ อัดลมเช็ครั่วนะครับ อ่าคันนี้เราจะอัดไว้ที่ สามร้อย นะเกินมานิดหน่อยนะครับ เห็นไหมสามร้อย ทิ้งไว้สิบนาทีนะว่าเข็มจะตกลงไหมนะครับ อ่าประกบ แผงเข้าไปนะหลังจากเช็ครั่วแล้วนะครับ อ่าอันนี้ใส่ ฝาครอบตู้แอร์เข้าไปแล้วนะตอนนี้จะมี resistor หรือว่า speed พัดลมนะครับอยู่ตรงนี้นะ ต่อไป ใส่ blower กลับเข้าไปครับ ใส่น็อตกลับเข้าไปให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ตัวปิดเปิดลมนอกลมในนะครับ ที่มีกลิ่น เวลาวิ่งตามหลังรถสิบล้อนะจะได้กลิ่นควันนะครับ ตามรถขยะจะได้กลิ่นเหม็นนะ ตัวนี้เลยนะห้ามลืมนะใส่กลับเข้าไปนะครับ อ่าเราเช็ครั่วเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่มีรั่วแล้วก็แวก อากาศออกเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปนะครับผม เราจะทำการเติมน้ำยาแอร์นะ ก่อนจะเติมน้ำยาแอร์นะครับเราต้องเติมน้ำมันคอมก่อนนะครับ สำหรับน้ำมันคอมนะคันนี้ เราเติมเข้าไปที่ สามสิบซีซีนะฮะ ต่อไปเราจะเติมน้ำยาแอร์นะครับน้ำยาแอร์ที่เติมคือ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ นะ เปิดถังครับ แล้วคว่ำลงไปนะ อ่าให้น้ำยามันเข้าไป ตรงนี้แล้วก็เปิด เกจวัดน้ำยาสีแดงนะเปิดเบาๆครับ สังเกตตอนนี้นะวิ่งถึงสัก หนึ่งร้อยนะเกจด้านซ้ายคือสายโลเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยนะครับ อ่าเนี่ยเป๊ะอ่าปิดก่อนนะครับปิดเกจฝั่งแดงนะครับอ่า ต่อไปแล้วก็จะสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็เปิดแอร์นะครับ อ้าวสตาร์ทเครื่องเลยครับ อ้าวเครื่องยนต์ติดชึ่งนะครับ ต่อไป เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์เอา น้ำยา วิ่งลงปืดวิ่งขึ้นปืด รอสักพักหนึ่งนะครับผมสังเกตฝั่ง high side อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ เดี๋ยวเราจะ run ทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่งครับ อ่า ถังน้ำยาเราตั้งขึ้นแล้วนะตอนนี้นะครับ แล้วก็มาเปิด ฝั่งซ้าย นะครับเปิดเข้าไป ตั้งขึ้นแต่เราปิดแล้วนะน้ำยาจากถังน้ำยาเนี่ยเราปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเปิดเกจวัดฝั่งซ้ายนะครับ อ่าเพื่อให้น้ำยาที่ค้างอยู่ในสายนะครับ ไหลเข้าไปสู่ระบบ ตอนนี้น้ำยาไหลเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะฮะ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อ่าเรารันทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะความร้อนนะเริ่มขึ้นนะ อ่าพอความร้อนเริ่มขึ้นอ่าฝั่งไฮไซส์นะขึ้นไปประมาณสองร้อยนะ พัดลมทำงาน speed แรงเลยนะแสดงว่าเครื่องยนต์ร้อนนะครับ อ่าพัดลมระบายความร้อนด้านนอก speed แรงเลยนะปืดนะครับ ท่อแอร์เริ่มเย็นแล้วนะครับ ท่อแอร์เย็นแล้วนะฮะมีน้ำเกาะด้วยนะครับ อ่าวิธีเติมน้ำยานะง่ายๆนะทำตามในคลิปเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะ รถคันนี้ใช้น้ำยาแอร์อยู่ที่ ประมาณ สี่ขีดนะครับสี่ขีดถึงหกขีดไม่เกินนะครับ ผมจะสตาร์ททิ้งไว้ประมาณ สิบนาทีนะแล้วจะเข้าไปทดสอบด้านในนะว่าความเย็น อยู่ระดับที่ต้องการหรือไม่นะครับ นะอุณหภูมิอยู่ระดับนี้ เก้ากว่านะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผม ถือว่าเย็นนะ ถือว่าเย็นจนหนาวแล้วนะครับ นี่ผมรัน สตาร์ทเปิดแอร์ไว้ประมาณ สิบนาทีแล้วนะครับได้แล้วนะสำหรับคันนี้นะลงแปดกว่าเลยนะครับ ลงเรื่อยๆนะลงเรื่อยๆ อืม นี่นะ โอ้เย็นนะผมปิวเลยชื่นใจจริงๆนะครับคันนี้นะกับการ ซ่อมแอร์นะครับเช็ครั่วเปลี่ยนคอยล์เย็นนะครับ สำหรับงาน ในรถ Honda Brio นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผม ตรวจเช็ครอยรั่วนะฮะแวคคัมเติมน้ำยานะครับเปลี่ยนคอยล์เย็นนะฮะคันนี้ ก็ทำคลิปออกมานะถ้าใครที่ชอบนะครับก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างด้วยครับ สำหรับวันนี้นะ กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.